สวัสดีครับ <coughs> เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนกับช่อง Saranromcoinchannel นะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ Saranromcoinchannel นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ แอดเป็น line id นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ก็แอดไลน์ได้แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านส่งมานะครับ ตรงตามที่ผมรับซื้อไหมนะครับ ถ้าตรงตามที่ผมรับซื้อผมจะแจ้งราคาไปนะครับ แล้วก็ค่อยซื้อขายกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญเล็กๆ ตัวนี้นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ส่งเหรียญปี สองพันห้าร้อย มาให้ผมดูเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เหรียญปี สองพันห้าร้อย ที่ผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อตัวนี้นะครับ คือเหรียญนี้นะครับ สิบ สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ เหรียญเล็กๆ แบบนี้นะครับ เนี่ย สภาพสึกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมวางเหรียญดีกว่านะครับ นี่นะครับ เหรียญ สิบ สตางค์ตัวนี้ทำไมถึงรับซื้อนะครับ สังเกตตรงไหนนะครับ สังเกต สังเกตที่หางเลขหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ หางยาวนะครับ สิบ สตางค์ทองแดงหางยาวนะครับ ตัวนี้รับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แต่ว่าถ้ามีเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็ส่งรูปมาดูนะครับ ตัวนั้นซื้อหลักพันนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ถ้ามีนะครับ <coughs> นี่นะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับ เลขหนึ่งหางยาวนะครับ ง่ายๆนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้รับซื้อแค่ตัวนี้นะครับ เหรียญอื่นๆ ปี สองพันห้าร้อย ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยกเว้นท่านมีแบบ สองพันห้าร้อย ยู เอ็น ซี นะครับ ก็ลองส่งถุงมา ส่ง ส่งถุงไม่ใช่นะครับ ส่งรูปเหรียญมาดูนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ส่งมาจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้เหรียญมาไม่นาน ผมก็เลยมาทำคลิป <coughs> ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็ Fc ส่งมาขายนะครับ จากจังหวัดชลบุรี ใช่ จังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ราคาพุ่งหลายร้อยเท่าเลยนะครับ จาก สิบ สตางค์เพิ่มขึ้นเป็นแบบ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ตามสภาพนะครับ เหรียญเล็กๆนะครับ รับซื้อนะครับ แบบนี้ นี่ ก็คลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ สำหรับตัวนี้ หรือว่าคลิปมันสั้นเกินไป เดี๋ยวรับซื้ออีกตัวนึงดีกว่านะครับ อ่า เอาตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยว เอาเหรียญสิบเอ้ยเหรียญห้าเอ้ยเหรียญห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งสองนาทีเองสั้นเกินไปนะครับเหรียญตัวนี้นะครับเดี๋ยวแถมตัวนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญห้าบาทนะครับรับซื้อสองปีพศนะครับตัวนี้ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับตัวติดลำดับที่หนึ่งนะครับตอนนี้ซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับนะครับเริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับ ตัวนี้ราคาตามสภาพนะครับตัวเนี้ย <coughs> คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำรับซื้อถึงหมื่นนะครับแต่ว่า ตอนนี้ไปยากมากนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับลงขาย หกพัน ยังเงียบเลยนะครับผมรับซื้อตัวนี้นะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับ แต่ว่าส่งรูปมาดูก่อนนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วมาคุยกันนะครับ อ ลองลองลองส่งมาดูนะครับสังเกตที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ นี่นะครับลองส่งรูปมาดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ ถ้ามีก็ส่งรูปมาสอบถามกันได้นะครับเริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับปีสี่สิบ <coughs> ตัวนี้เริ่มต้นที่สองร้อยนะครับ เดี๋ยวต่ออีกนิดนึงดีกว่าเพิ่ง สี่นาทีเองนะครับ ใกล้ๆมือเลยอ่ะเหรียญสิบ <laughs> ไม่ใช่พูดผิดอีกแล้วนะครับต้องขออภัยครับเหรียญห้าปีสี่หกนะครับ ตัวนี้ ซื้อ <coughs> สามร้อยถึงห้าร้อยนะครับแต่ว่า <coughs> ถ้ามาสภาพเนี้ย จะซื้อสี่ร้อยนะครับ ซื้อสามร้อยก็คือสภาพแบบขอบบินหรือว่าอะไรจริงๆนะครับสภาพขอบบินนะครับจะซื้อสี่ร้อยเอ้ยซื้อสามร้อยนะครับ <coughs> คลิปนี้ต้องขออภัยนะครับ <coughs> รู้สึกว่าพูดผิดเยอะนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับนี่นะครับ ปีสี่หกนะครับ ตีให้สี่ร้อยนะครับอันนี้เริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับปีสี่สิบ อ่าอีกสักเหรียญนะครับเอาเหรียญ ตัวนี้แล้วกันนะครับอยากได้นะครับเหรียญสิบปีสามหนึ่งนะครับก็จะมีส่งมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิป คลิปต่อต่อไปนะครับว่าจะเป็นเหรียญสภาพไหนนะครับเหรียญปีสี่หนึ่งเอ้ยปีสามหนึ่งเหรียญสิบนะครับรับซื้อนะครับเหรียญละ สภาพนี้นะครับสภาพนี้ซื้อเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับปีสามหนึ่งนะครับถ้าว่าไม่แบบ บินหรือว่าโดนเจียแบบพระพัก ถลอกเป็นรอยเจียอะไรแบบเนี้ย ก็จะซื้อเก้าร้อยนะครับแต่ว่าถ้าชำรุดมาขอบบินหรืออะไรก็ อาจจะ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยอาจจะไม่ถึงเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆก็ตามสภาพนะครับนี่นะครับปีสามหนึ่ง นี่นะครับก็แต่ถ้ามีอีกสภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอหาเหรียญแป๊บนึงนะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับปีสามหนึ่งตัวนี้ซื้อ <coughs> ซื้อเหรียญละพันนะครับ ลองส่งรูปมาดูนะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับ หนึ่งพัน นะครับ นี่อันนี้ด้านหน้า นี่คือสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ความคมชัดนะครับ ราคาอยู่ที่สภาพด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้ซื้อพันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ซื้อเก้าร้อยนะครับ หรือว่าถ้ามีแบบนี้ลองส่งรูปมาดูก่อนนะครับ แล้วมาคุยราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมสามารถซื้อได้ ผมก็จะซื้อนะครับ ก็ราคาคือมาคุยกันนะครับ ถ้าจะแบ่งปันก็ทักมาคุยกันนะครับ พร้อมรูปเหรียญที่ท่านมีนะครับ นี่นะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ ก็สรุปคลิปนี้เป็นกี่เหรียญ เป็น สามหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ สี่ศูนย์ นะครับ ด้วย อันนี้เริ่มต้น สี่พัน เหรียญนี้ เก้าร้อย นะครับ เหรียญนี้ซื้อพันหนึ่ง เหรียญนี้สภาพนี้ไม่บิ่นไม่ดำ ซื้อ สี่ร้อย นะครับ สวยๆ ซื้อได้ถึง ห้าหกร้อย นะครับ ปีสี่หก นะครับ แล้วก็พระเอกตัวนี้นะครับ กะจะทำเหรียญเดียวยาวเลยนะครับ <coughs> เอ่อ สิบสตางค์ทองแดงหางยาวนะครับ สองร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ถ้ามีก็ส่งมาดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ได้เวลานะครับ ได้เวลาเพิ่มมาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอแจ้งช่องทางติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ นี่นะครับ แอดเป็น line id นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ อย่าจำผิดช่องนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านโทรมาก็ ติดต่อผมได้นะครับ ก็โทรมาถามใช่ช่องนี้หรือเปล่า ช่องใหญ่หรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ ผมช่องเล็กๆนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมจะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ช่องทางติดต่อประมาณนี้นะครับ เริ่มยาวแล้วนะครับ จบไว้แค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับรายการเหรียญที่มาทำในคลิปนี้นะครับ ก็ได้หลายเหรียญเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ